สวัสดีตอนเช้าครับผม 392 แล้วครับ มาเก็บไข่กันดีกว่าครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 โอเคครับผม เช้านี้ได้ 78 ฟองครับผม เจอกันอีกทีตอนเย็นครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีตอนเย็นครับผม ต่อจากเมื่อเช้าเนาะ เมื่อเช้าได้ไป 78 ฟองครับผม มาดูกันว่าจะได้เพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 โอเคครับผม วันนี้ได้ 92 ฟองครับผม ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับพรุ่งนี้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ